สวัสดีครับ FC Channel โอรถมือสองนะครับ สวัสดี FC เก่าและก็ FC ใหม่ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูรถ Fortuner เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งมาจอดที่ร้านแล้วผมก็จับมารีวิวเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับสำหรับตัว TRD Black Top นะครับไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.8 TRD Sportivo นะครับ Sigma 4 ปี 2019 นะครับ ขาวดำ Black Top นะครับ ไมล์130,000นะครับ คันนี้นะสนใจโทรหาผมด่วนเลยนะครับ มีเข้ามาคันเดียวนะ คันก่อนหน้านั้นผมขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มีคันนี้เข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว TRD นะสนใจก็ทักไลน์หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0984465222 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ผมมารีวิวให้ดูก่อนว่าสภาพเดิมๆตอนรับเข้าเป็นยังไงนะครับ ไฟหน้านะครับ รายละเอียดตัวโคมไฟหน้านะครับ bi-beam LED นะครับ อันนี้โคมเดิมนะ ด้านหน้าขวานะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ อันนี้ฝั่งขวา เป็น LED เหมือนกันนะครับ สภาพแล้วก็กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำ TRD นะคันนี้นะครับ เป็นกระจังหน้า TRD มานะครับ นะคันนี้จริงๆ กระจังเดิมมันจะเป็นโครเมียมนะครับ แต่เนี้ยก็คือไปเปลี่ยนเป็น TRD มานะครับ ก็คือตรงตามรุ่นนะครับ ส่วนไฟด้านหน้าซ้ายนะครับ bi-beam LED เหมือนกัน โคมไฟเดิมนะครับ ชุดเดิม part เดิมโรงงานนะครับ ไฟคู่หน้ากันชนหน้าเดิมนะครับ ส่วนตัวล้อแม็กนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กขอบ 20 ลวดลาย TRD Two Tone นะครับ เป็น TRD Two Tone ดิสเบรก4ล้อนะครับ ได้ยางปี 22 ด้วยนะ คันนี้ของ Maxxis นะครับ ได้ยางปี 2022 เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ ยางปี 22 นะให้ดูเลย นะครับ แล้วก็ตัวโช้คนะครับ นี่ สปริงสีแดงแบบนี้เลย TRD แน่นอนนะครับซุ้มล้อหน้านะครับ โครงสร้างด้านหน้านะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ส่วนคันนี้มันเป็นตัว Black Top นะครับ หลังคาก็จะ wrap สีดำด้านมาแล้วจากโรงงาน นะครับ กระจกมองข้างก็สีดำด้วยนะครับ เนี่ยกระจกบานหน้านะครับ เป็น part เดิมโรงงานนะครับ part เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย นะ บันไดข้างมีนะฮะบันไดข้างมี เรามาดูภายในนะครับ ภายในนะครับโหกลิ่นหอมนะครับ แอร์แบ็กคันนี้ก็รอบคัน ตกแต่งนะครับ ตัวกล่อง cool box ลาย TRD นะครับ cool box TRD แล้วก็ได้จอนะครับ จอของ JBL นะครับ จอ touchscreen JBL Air Auto นะครับ แล้วก็ มี Power Outlet นะครับ แล้วก็จะมีตัวเกียร์ 4 ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับ ส่วนลวดลายนะครับสำหรับเจ้า TRD คันนี้นะครับ ลวดลายคันนี้ ตกแต่งด้วยโครเมียมไม่ใช่ เป็นลาย Kevlar พูดผิดนะครับ เป็น Kevlar นะ ตรงนี้จะเป็น Kevlar หมดเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมีโหมด Eco Mode Power Mode นะครับ มีโหมดป้องกันการลื่นไถลมีโหมด A off มาให้พร้อมเลย นะครับ อันนี้เบาะก็จะเป็นเบาะสีดำแดงนะครับ เบาะดำแดง ตามแบบฉบับของตัว TRD อยู่แล้วนะครับ สเปคเดิม แล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติเลย นะครับ ใช้งานได้ปกติ ส่วน โครงสร้างนะครับ ตัวเสากลางพวกหัวน็อตนะครับ หัวน็อตตัวน็อตยึดประตูต่างๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ในสภาพเดิมเช่นกันนะครับ เสากลางเนี่ยไม่มีการถอดไขบานประตูออกแน่นอน นะครับ หรือจะเป็นตัว เสาด้านหน้านะครับ เสา A ด้านหน้าซ้ายนะครับ เดิมๆนะครับ แผงประตูด้านในนะครับ ตกแต่งสีดำตัดกับสีแดงนะครับ รายละเอียดสวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับ เป็น part เดิมโรงงาน นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ภายในที่นั่งแถว2นะครับ ตัวเบาะอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ สภาพเดิมนะครับ อันเนี้ยคือมันยังไม่ได้ปรับสภาพนะ เรายังไม่ได้สปา ผมมารีวิวให้ดูก่อนเลยว่ารถเดิมๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำสปาทีมันจะออกมาสวยกว่านี้นะ คือคันนี้ที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้มันก็สวยแล้วนะครับ มันเหลือแค่ไปทำสปาเท่านั้นเอง นะครับ มี power outlet มีปลั๊กไฟ AC นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวเพดานนะครับ ตัวเพดาน อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวเพดาน นะ โอเค ดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวซุ้มล้อหลังนะครับ โครงสร้างตัวแชสซีนะครับ ไม่มีผุกร่อนนะครับ ไม่มีจอดแช่น้ำจมน้ำไม่มีนะครับ แล้วก็เราจะมองเห็นตัวสปริงนะครับ เห็นไหม ล้อหลังนะครับ ก็สีแดงเหมือนกันนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับล้อแม็กขอบ20นะครับอันนี้ นะ ให้ดูเลยนะครับ รายละเอียดตัวหลังคานะครับ เป็น black top ดำด้าน เสารับสัญญาณวิทยุแบบ shark fin นะครับ กระจกบานหลังอันนี้ก็เป็น part เดิมจากโรงงานนะครับ part เดิมโรงงานโตโยต้านะครับ มีระบบไล่ฝ้านะครับ ตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายไฟเบรก LED นะครับ อันนี้ตัวขอบคิ้วโครเมียมนะครับ เป็นสีดำกับตัวหนังสือที่เป็นโครเมียมสีเงิน นะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับ ด้านขวาอันนี้ก็คือไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่นะครับ ตัวรุ่นนะครับ TRD Sportivo Sigma 4 นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับ 177 แรงม้านะครับสำหรับคันนี้ นะ เนี่ยตัวรายละเอียดกันชนนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างไฟทับทิมไฟตัดหมอกหลัง แล้วก็ตกแต่งลวดลายรังผึ้ง นะครับ ตกแต่งลวดลายรังผึ้ง นะ นะครับนี่ ประตูท้ายก็เปิดปิดเป็นไฟฟ้านะครับคันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เบาะพับแขวนนะครับ เบาะพับแขวนแบบนี้ตามแบบฉบับโตโยต้านะครับ เบาะสภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพตัวเบาะนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ เดี๋ยวไปเช็ดทำความสะอาดทำสปาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้รถ รอล้างทำสปา ผมมารีวิวให้ดูเดิมๆก่อนนะครับ ตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ ด้านท้ายนะครับสะโพกซ้ายตะเข็บนะครับ แล้วก็พวกรอยเชื่อมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ หัวน็อตนะครับ ประตูท้ายด้านซ้ายไม่มีขยับ หัวน็อตนะครับ ด้านขวานะครับ เหมือนกันนะครับ ไม่มีขยับเช่นกัน นะเม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจน นะไม่มีชนนะครับ เห็นไหม ตัวตะเข็บต่างๆนะครับ โครงสร้าง นะ นะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายด้านในนี่จะมี ตัว TRD จะมีนะจะมีไฟเป็นคำว่า TRD นะครับ แล้วก็จะมีตัวซับด้านหลังตรงนี้นะครับ เฉพาะรุ่น TRD เท่านั้นนะครับ ถึงจะมี แล้วก็ตัวขอบสันนะครับ ประตูท้ายนะครับ ชัดเจนนะครับว่าไม่มีการชนมานะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะนี่ มันเป็นสีขาวนะครับ ก็คือด้านท้ายเนี่ยไม่มีโดน นะครับ ไม่มีโดนมานะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์นี้ก็ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ นะครับผม มาดูรายละเอียด ตัวซุ้มล้อหลังด้านขวากันหน่อยนะครับ ตัว แชสซีนะครับ แชสซีเดิมนะแชสซีเดิม ซุ้มล้อหลังนะครับ ซุ้มล้อหลังเดิม นะอันนี้ ล้อแม็กนะครับ สภาพสมบูรณ์เช่นกันนะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายใน นี่ตกแต่งลวดลาย TRD นะครับ แล้วก็ตัวกระจกก็เป็น part เดิม นะครับ กระจกก็เป็น part เดิม หัวน็อตนะครับ ตัวหัวน็อต ตัวโครงสร้างเสากลางนะครับ อันนี้ก็เดิมๆเช่นกันนะครับ ด้านหลังเบาะ คนขับด้านหน้านะฮะด้านหลังเบาะคนขับนี่มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเก้าอี้เองนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็สภาพสมบูรณ์ นะครับ ไม่มีขาดนะครับ หนังไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกลายงา นะ อันนี้คือรายละเอียดเดิมๆของตัวรถเขาเลยนะ ฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์นะครับ100,000นะครับ36,968 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือเลขไมล์ของคันนี้ นะ อันนี้คือเลขไมล์ของคันนี้ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ หุ้มหนัง ตกแต่งลาย Kevlar นะครับ ตกแต่งด้วยลาย Kevlar ตรงนี้นะครับ เนี่ยรายละเอียดพวงมาลัยพวกปุ่มสวิตช์ต่างๆ ตัว paddle shift อะไรต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ นี่ paddle shift ตัว cruise control นะครับ รายละเอียดดีนะครับ ไม่มีถลอกนะ ในส่วนของตัวรายละเอียดตัวปุ่มกด นะครับ นะ แต่ก็คันนี้ตัว push start ตัวปุ่ม start stop เนี่ยเป็นสีแดง นะครับ แล้วก็ตัวเบาะ นะครับ เบาะคันนี้ฝั่งคนขับนะครับ ก็เหมือนกันครับ รายละเอียดสมบูรณ์นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะครับเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับ อันนี้คือรอยยับของตัวหนังตัวเบาะของเขาตามปกติเลยนะ แล้วก็ตัว เสากลางนะครับ ฝั่งขวานะครับ รายละเอียดตามนี้ นะครับ ด้านข้างไม่มีโดนนะครับ ไม่มีจมน้ำเราการันตีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า ว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละครับ มาดูโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็ตัวห้องเครื่องกันดีกว่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้าง ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่สิ่งที่ดูได้ก็คือผ่านการใช้งานมานะ ว่าตัวมันมีเขาเรียกว่าอะไรคราบเขม่า คราบน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือตามนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะ ให้ดูทั้งสองข้าง นะครับ รายละเอียดห้องเครื่องนะครับ จุดแต้มสี Mark QC นะครับ ต่างๆ ยังเห็นได้ชัดเจนอยู่นะ นะครับ แล้วก็ตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรง นะครับ อยู่ในตำแหน่งนะครับ ไม่มีขยับแล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับ ตัวแผ่นเพจ ตัวเพจมกรูน็อตเหลี่ยมรูน็อตต่างๆนะครับ เนี่ยโครงสร้างแก้มซ้ายนะครับ โครงสร้างด้านซ้าย คานด้านหน้านะครับ รูน็อตกลมๆรีๆแบบนี้ชัดเจนนะครับ ว่าไม่มีผิดลูกนะ แล้วก็นี่ตัว L นะครับตัวหนังสือตัว L คานด้านหน้าซ้าย แล้วก็ตัว R นะครับ คานด้านหน้าขวา นะ ก็ถือว่าโครงสร้างเดิมเลยแหละนะโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับการันตีย้ำกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หัวน็อตด้านหน้าขวาฝากระโปรงชัดเจนนะครับไม่มีถอด นะ ขอบสันฝากระโปรงนะครับรูน็อตกลมนะครับเม็ดอาร์คชัดๆนะครับคันนี้ ตัวสติกเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ส่วนเรื่องราคาอันนี้ต้องขออภัยรถเพิ่งเข้ามาราคาเลยยังไม่ได้แจ้งแต่ถ้าสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ 098-446-5222 นะครับสำหรับ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ปี 19 นะครับคันนี้ ขาวดำ Black Top นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยหรือจะมาดูรถคันจริงก็ได้นะครับรถคันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ9โมงถึง6โมงเย็นติดต่อผมเข้ามาถ้าจะนัดเข้ามาดูรถนะครับหรือสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาเพราะว่ามีแค่คันเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วและคลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นอะไรนั้นห้ามพลาดวันนี้ขออนุญาตลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ